ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ จากเออเล่นไอจากทำแต่แอนิเมชันมาเล่น Roblox กันบ้างดีกว่าชื่อแบบน่าจะเออเฟลบ็อกมั้ง มั้งนะ มั้ง โอเคโอเคโอเคเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เออเล่นยังไงเนี่ย เอ้าเลเวลสามได้ไงวะ ต้องกระโดดนู้นใช่ไหมโอ้ไปได้ด้วย เออต้องเข้ายังไงอ่ะ ไม่เข้าใจไม่เคยเล่น ตรงนี้เหรอ เล่นแบบนี้เหรอ งง ไอเดี๋ยวนี้ มันแปลกๆฮะ เล่นไม่ได้ ทุกคนผมเล่นไม่ได้ ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะหรือว่าเขาเล่นกันอยู่ เอ้ามีคนชนะแล้ว แล้วได้ อี พี ไปสิบแปด what what โอเคงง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  ขึ้นหัวแม่งนี่ ขึ้นหัวโอ๊ย อย่าชนเนี่ยวะโอ้ยค้าง โอเคออก ขอสีฟ้าเขาให้ไหมขออยู่สีฟ้าชอบสีฟ้า ขออยู่สีฟ้าเร็วๆขอสีฟ้าเถอะเอาให้เลือกด้วย เออเลือกอันนี้แล้วกันอันที่สาม ชอบน่าจะง่ายสุดละมั้ง เอาอันที่สามเอา เลือกอันที่สามจะได้อันที่หนึ่ง หรือเปล่าไม่รู้สิมันเป็นวงกลมอ่ะนี่อย่างที่ผมต้องคิด ขายฟอร์กายครับ นี่ไงหน่อยกว่าเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้กระโดดนี้นี่ลดสภาวะบล็อกร้อน มีที่ไหนวะบล็อกร้อน โอ้ไม่ลดแม่งแล้วโอ้ดูมันวิ่งดิครับ วิ่งกันเป็น free running เลยโอ้โห ดูเอ้ยไม่ถึง มาด้านล่างจึ๊บประหยัดบล็อก โอ้โหดูมันวิ่งกันภาวะบล็อกร้อน สภาวะบล็อกร้อน วิ่งครับพี่น้อง เออ วิ่งวิ่งอ้อยเอาเฮ้ยมือลั่นเอง ไอ้ใครอยากจะ add ผมมาเล่นทาง Roblox สามารถ add ได้นะครับ บอกว่าใต้ด้านล่างมิ้นเลยเดี๋ยวผมจะส่งชื่อไปให้นะครับแล้วคุณก็กด add มาเลยแล้วก็บอกว่าคุณชื่ออะไรแต่งตัวแบบไหนผมจะไปกด add คุณรับ add คุณเอาชิบหายแล้วพูดเพลินเกินมาอยู่ดีแดงโอ้สีแดงโคตรเร็ว ใครไม่จะไปโดดอ้า โอ้ยตกใจไปเลย ดีแบบผีมันตกใจไปดีอีกไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะ ด้านล่างเขายังแข็งโอ้แข็งไงเสร็จแล้วนี่หว่า ตรงนี้อะไรอ่ะ คือเราทำมาเพื่ออะไรเนี่ย เออ โอ๊ย Robux อีกแล้วโอ้ยวีเว้ย ข้าไม่ใช่สายเติม ขอสีฟ้าเถิดรอบนี้ ถ้าได้สีฟ้าฉันจะเอาเออ เออช่างมันเถอะ แต่ขอสีฟ้าได้ไหมอ่ะพวก นี่เลือกอันนี้สองกันเอ้ยไม่เอาดีกว่าอันที่นี่นี่สามเนี่ยเอ๊ะเอานี่หนึ่งดิ ไหนได้อะไรอ่ะ โอ้อันเดิม อุ้ยอีดังนั้นก็ได้สีฟ้า อึ๊บตรงโอ้เล่นให้ถึงที่สุดเพื่อสีฟ้าของเรา อ่าครับ ใครอยากเอออย่างที่บอกครับใครอยากเล่นกับผมสามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยส่วนลิงก์ Discord ใครจะเข้า Discord ผมมาทางด้านล่างได้เลยครับ Discord เอาไว้พูดคุยส่ง fan art กันได้นะครับผมทาง Discord เลยครับ ผมทำไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ทางเมนต์ไว้ให้ครับผม โอเคโอเคอย่างนั้นมาเล่นกันดีกว่า คือปกติผมจะทำแอนิเมชันใช่ไหม ใช่ไหมตอนนี้ผมลองมาเปลี่ยนอันเออเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง มาเล่นเป็น Roblox แทน เออแต่อันนี้ก็เลือกมาให้เล่นให้ท่านผู้ชมดูครับ ไม่มีอะไรทำเลยครับคิดไอเดียไม่ออกครับผม โอเคครับ แล้วเราคิดว่าหลังจากนี้ผมจะแป๊บนึงก็จะปิดคลิปนะครับคลิปนี้ไม่ยาวนะครับผม ไม่ยาวครับมันจะอัดเล่นๆครับ โอเคครับมาเล่นกับท่านผู้ชมครับ ขอแค่ท่านผู้ชมดูผมผมก็ดีใจแล้ว โอ้กระโดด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  เดี๋ยวก้าวง่าย เฮ้ยไม่ใช่เลยโอเค กระโดดกระโดด ลุ้นลุ้นตรงสีแดงมากเลย โอ้ตกอีกแล้วอ่ะวิ่ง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 อุ้ยใจหายโอ้ยอีนี่ดิโอ้ยไม่ไม่ไม่อย่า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 ไม่ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย